สู้สู้ สู้ สู้
มาแล้วจ้าเขาฟิตมาแล้ว
อันนี้ฟิตมาแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปย่าดู ลืมซื้อน้ำมาใส่ในรถมาเนี่ย ฉันน่ะไม่เป็นไรหรอกฉันน่ะสบายสบาย เอาแล้ว ฮัลโหล อู้บันไดไปขึ้นข้างบนเลย ดูดิพ่อฟิตร่างกายมามากอ่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ฉันเลิก ถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ กี่ขั้นนะ โอ้โห ถ้าขึ้นไหว
วันนี้ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนนะครับ เดินสู้บ่อยั่นเลย ปกติ ต้องหอบเป็นหมาหอบแดดแล้ว วันนี้ขึ้นมาชิวๆเลย ใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง
อ่ะยาดมหยิบมา
เมื่อกี้ยังบอกชิวอยู่เลย
ไป สู้ไม่สู้
สู้ ขับมาตั้งสี่ร้อยโล สี่ร้อยกว่าโลเกือบห้าร้อย
ดูคุณ
จะไม่ขึ้นมาได้ไง
อ่ะขึ้นมา
ขอใส่แว่นนิดนึงนะตาไม่ค่อยดี เอาละครึ่งทางละ
ดูเด็กลงมาแล้วเนี่ย
อ้าว
ดู ดู
ครึ่งทางนะไป
ไหนว่าไหว เธอดูเด็กลงมาแล้วดิ
ที่นี่อ่ะก็เคยมี พระกุขึ้นอยู่รุ่นหนึ่งนะ เรียกว่าพระกุ กุเขาพนมเพลิง
เอาลูกแม่ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ เก่งเก่ง ค่อยๆลงลูกบันไดลงมันชัน อุ้ยจะอุ้มดีเหรอน่ะอุ้มหล่นทั้งคู่เลยนะ
เดี๋ยวหล่นนะเดี๋ยวหล่น
อุ้ยเสียวจังเลยอะโลโตจับน้องนี่ลูกโตโตจับน้อง
ครึ่งเดียว
จะยอมแพ้เด็กได้ไง
เด็กยังหอบไปนะ
เราชอบแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้แหละ
รักเมืองโบราณ
ไป ลำเมืองโบราณก็ต้องอดทนสู้ๆ ขึ้นไปให้ได้ มันหนักกล้องแล้วป่ะ เออ คิดซะว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ข้างหน้า ไปลุย ฉันเคยร้องมาแล้วนะ
เออ
ไหวจริงปะเนี่ย เป็นลมตรงนี้ไม่ได้นะ สิบขั้นนั่งพักสิบขั้นนั่งพัก อีกนิดเดียว จะสุ
ก็ไว้
บูชา
สมัยก่อนเขาบูชาเทพ
อืม
บูชาตามวันเนี่ย
อ๋อ วนได้ น่าจะได้ เนี่ยเธอมุมเนี้ย อันนี้คือเป็นอะไรกำแพงเหรอเป็นเสานี่คือ แนวเสา
เป็นศิลปะสุโขทัยเลยแต่ทำมาทำเป็นสุโขทัยลักษณ์สุโขทัย
อืม
เป็นเอกเป็นเอกลักษณ์ของ ศิลปะสุโขทัย
โอ้แต่ขึ้นมาก็คุ้มอยู่นะ คุ้มไหม เขาเอาเขามีดอกไม้มาไหว้
ศรีสัชนาลัย นั่นยังเห็นพระปรางเลยปะ
อ๋อนี่เราจะไปอ่ะ
เราไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดู เพราะฉันก็ไม่เคยมาที่นี่
เออว่ะ
เอกลักษณ์ของสุโขทัยเนี่ย เนี่ยจะเสาจะทำเป็นเสาศิลาแลง
ถ่ายรูปให้สวยนะ ตรงนี้ลงไปไหนเนี่ย
ถ่ายไหม